เตรียมส่งงานอีกหนึ่งชิ้นครับ เสื้อเพลาเส้นนี้ก็ตัดเปลี่ยนปลายเพลาใหม่นะฮะ การตัดเปลี่ยนของเราก็มีแกนในนะครับ หรือว่ายัดไส้ในนะฮะ เพิ่มความแข็งแรง เปลี่ยนปลายเพลาใหม่นะครับ เนื่องจากลูกปืนแตก ปลายเพลาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเสียนะครับ พอลูกปืนแตกปุ๊บก็จะเกิดความเสียหายระหว่างปลายเพลา แล้วก็ตัดเปลี่ยนใหม่ครับ แบบมียัดไส้ในแบบนี้ ก็ต้องทำให้หนาครับ ข้างนี้เป็นของเดิมไม่มีนะฮะ ไม่มีไส้ครับข้างนี้ ดังนั้นในการตัดเปลี่ยนเนี่ยนะฮะ เราจะต้องทำให้แข็งแรงมากขึ้น แล้วเราก็เชื่อมใหม่นะครับ ข้างในก็จะเป็นไส้หนา ซ่อม หมดละตัวครับ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เหลืออีกตัวหนึ่งยังไม่เสร็จครับ ตัวนี้เสร็จแล้ว ตัวนี้ก็ตัดเปลี่ยนปลายเพลาเหมือนกัน นะ เปลี่ยนให้ใหม่ ใช้ปลายเพลาใหม่ ถ้าลูกปืนแตกเนี่ย ปลายเพลามักจะเสียนะครับ ตัดเปลี่ยนมียัดไส้ในแบบนี้เลย ก็จะเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวปลายเพลานะฮะ เพราะว่าเหล็กที่ยัดไส้จะยาวมาถึงนี้นะครับ สร้างความแข็งแรง คดงอก็จะยากหน่อยทีนี้นะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็นของเดิม ของเดิมก็จะไม่มีไส้ นี่ครับ ไม่มีไส้ โอเค เมื่อตัดเปลี่ยนแล้วก็ต้องให้มันแข็งแรงมากขึ้นนะครับ มี เอ บี เอส รู เอ บี เอส เราก็ทำให้เสร็จนะครับ ใส่ เอ บี เอส ได้เหมือนเดิม โอเค ดัดให้เที่ยงตรง แล้วก็ ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะฮะ เดี๋ยวพวกนี้ จะทำการ ตัดนะครับ อันนี้ตัดย่นเหลือแขนสามสิบนะครับ นี่เพลาของลูกค้า ตัดย่นเหลือแขนสามสิบ และฝั่งด้านนี้ตัดเปลี่ยน นะฮะ ตัดเปลี่ยนแล้วก็ย่นเข้าไปเหมือนกัน ก็คือให้เหลือแขนสามสิบเนี่ย ปลายเพลาเสีย ปลายเพลามีปัญหาแตกร้าวอย่างเงี้ย ก็สามารถตัดย่นเข้าไปได้นะครับ ตัดแล้วเดี๋ยวยัดไส้ในเหมือนกัน ฝั่งข้างนู้นตัดแล้วก็ยัดไส้ในแล้วก็เชื่อมใหม่นะครับ คือการตัดย่น คราวนี้จะมีสองอย่างคือเปลี่ยนปลายเพลาใหม่ แล้วก็ตัดย่นด้วยให้เหลือแขนสามสิบ ลูกค้าจะเอาไปทำเป็นล้อมุดครับ ล้อมุด ฝากอู่ปาริชาตเพลาลอยด้วยนะครับ เสื้อเพลาเสียเราก็ซ่อมให้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ